Knave.
อุ๊ย ฟุ้งฟิ้งมาก
Oh.
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Imagine นะคะ เราอยู่ในเกม The Sims 4 นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องจิ๋วจี๊ดใน EP ที่ 25 มั้งคะ อารมณ์โกรธนะคะ จากการมีประจำเดือน ก็เข้าใจได้อยู่ ตอนนี้โซโลมอนอาบน้ำอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโซโลมอนเนี่ยต้องไปทำงานตอน 10 โมงเช้า ลูกสาวเราก็จะเริ่มงาน อีก 3 ชั่วโมง 8 โมงเช้าเนาะ ลูกอาบน้ำอยู่ แล้วเดี๋ยวลูกก็ต้องมากินข้าว ไม่กินเค้กลูกกินอันนี้ หยิบมา1จาน โซโลมอน ฉันทำอาหารแล้วคุณจะไปกินอย่างอื่นได้ยังไงเล่า แต่ฉันก็หงุดหงิดหรอก ส่วนเรานั้น ไม่ต้องเก็บกวาดเนาะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงก็มา ไม่ใช่พี่เลี้ยง แม่บ้านก็มา คุณลูก เดินไปเก็บหนังสือเข้าที่ เหมือนหนูจะมีพุงนะคะ เก็บหนังสือเข้าที่ให้คุณป๊าป๊าหน่อย คุณป๊าป๊าชอบมาอ่านหนังสือแล้วก็วางกองไม่เป็นที่เป็นทาง ใช่ไหม ตอนนี้น้องต้องการจะเล่น อ้าว เทศกาลฤดูหนาวมาเฉย นี่เทศกาลถี่มากเลยนะคะ รัวมากเลย กินข้าว ต้องทำอะไร
Yibs.
จิตวิญญาณแห่งเทศกาล
Oh, Uzo, Choba.
คุณแม่
Pemsa.
ออกกำลังกายเสร็จอย่าลืมมา ร้องเพลงเหรอ เรื่องของวิเทศกาลจริงๆมันเป็นเทศกาลใหญ่นะ เราต้องตกแต่งหน่อย เทศกาลก็ต้องมีต้นคริสต์มาสใช่ไหม ไหนวะ ไม่เอานี้ เอานี้ ตั้งตรงไหนอ่ะ ขอจัดพื้นที่ใหม่หน่อยนะ เราไม่จำเป็นต้องโละของเล่นลูกนะคะ คุณลูกกินข้าวค่ะ หยิบมา1จาน น้องไม่ต้องไปโรงเรียนดิวันเนี้ย ใช่ปะ หรือว่าต้องไป กินข้าวให้เสร็จนะ แล้วคุณป๊าป๊าจะให้
Mm-hmm.
เล่นตุ๊กตา โอเคไหม
Wanuba, Fatsoy,
ก็ได้ค่ะ คุณป๊าป๊า
Sawa.
ป๊าหนูอยากเล่นเบสบอลจังเลย
Galmu Klavi, Shumba Smurgos.
ก็ดีนะลูก เล่นกีฬาก็ดีเหมือนกัน ตกแต่งนะคะ โซโลมอน
Ospa?
โซโลมอนคะ
Oh.
ช่วยมาเลือกของตกแต่งหน่อยตกแต่งชายคา
Akreba Sue? Oh, Madey.
ฤดูหนาวก็ต้องเป็น สีขาว
Oh, Winkso.
Geneve. Pelva
Yeah.
แล้วก็แต่งรั้ว
Kisoy.
เปิดของขวัญ ทำอาหารมื้อใหญ่ ไม่มีผลไม้เลยอ่ะ มันจะอร่อยไหมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ กินไก่งวงดีกว่า
Poor Jabra.
เดี๋ยวคุณแม่จะลงมาทำไก่งวงให้กินนะคะ ไปเสร็จแล้วด้วย แล้วก็ ให้แสงสว่างต้นไม้นะคะ วางกล่องของขวัญ ให้แสงสว่างต้นไม้กับ คุณลูก อุ๊ย 2คนได้เลย เดี๋ยวรอคุณแม่ทำอาหารเสร็จก่อนเนาะ ดูซิว่าคุณลูกต้องไป อุ๊ย ลูกต้องไปโรงเรียนว่ะ
Yibsy.
แต่วันนี้เป็นเทศกาลนะ ต้องไปหรอ บ้าบอ เข้าร่วมกิจกรรมหลังเลิกเรียนแทนเนาะ
Huh?
วันนี้น้องไม่ไปโรงเรียนนะคะ มันเป็นเทศกาลอะ มันสำคัญ ชมรมการละคร ก็ดีนะ หรือว่าจะเป็นลูกเสือ ลูกเสือเมืองนี้ก็โอเค ว่าอันนี้น่าสนใจยังเลยอะ เราเข้าชมรมการละครสิ ในฐานะสมาชิกชมรมการละคร คุณจะได้แสดงฝีมือผ่านละครเรื่องต่างๆ ในพื้นที่และแน่นอนว่าได้ฝึกฝนทักษะการแสดงอย่างเต็มที่ การ น้ำตาสั่งได้นั้นเป็นประโยชน์ต่อละครมาก การสั่งน้ำตาจ้ะ แปลได้ เนาะ ทำให้เพื่อนร่วมชั้นและผู้ปกครองประทับใจในความสามารถของคุณที่สามารถจำลองตัวเองเป็นใครก็ได้ ขอแค่คุณไม่ทำอะไรที่น่าอับอายบนเวทีก็พอ เพราะความทรงจำเหล่านั้นจะติดตรึงไปชั่วชีวิต เอาอันนี้แหละ
Ah, Pemsa.
ยังต้องไปโรงเรียนอีกเหรอ ไปก็ได้ปะ <laughs> ไปก็ได้ แล้วก็ลูกอาจจะต้องกลับเย็นหน่อย เพราะว่า ให้แสงสว่างไม่ได้แล้วอ่ะ ให้ได้กับโซโลมอน โอเค ให้ลูกไปโรงเรียน บายบายจ้ะลูกสาว ชาบูออกไปโรงเรียนแล้วนะคะ อันนี้เก็บเข้าตู้ไปเลย แล้วเราก็ ทำ อาหาร เสร็จแล้วไก่งวงของเรา
Wiba save. Arva.
ทำไมน้องไม่เคยคิดจะเอามาตั้งบนโต๊ะอาหารเลย เนี่ย
Ooh.
รอ อาหารเย็น มาให้แสงสว่าง
Slarfa! Taro!
ที่รัก
Doyim!
แล้วเรามาให้แสงสว่างดีกว่า
<laughs> Dabaste.
รอให้ลูกเรากลับจากโรงเรียนเนาะ
Slubik Panave.
อุ๊ย ฟุ้งฟิ้งมาก
Oh.
กองกล่องของขวัญ ชึบ โอ้โห ชมเชยควบคุมแสงไฟเหรอ กำหนดได้ด้วยเหรอ แสงไฟนี้ กำหนดเป็นสี โอ้ อุ๊ย
Gelna.
Oh.
ดีดีอ่ะ มันดูฟุ้งฟิ้งมาก
Yabba Pofin.
ทำอะไรอีก ต้องทำอะไรอีก ให้ของขวัญสินะ ให้ ส่งต่อจิตวิญญาณกันก่อน ที่รัก อุ๊ย จะกลับมาทันลูก
Waga.
อันนี้ไหมเนี่ย แช่เย็นไว้
Dizel.
Gelna! Yarb!
Huh.
Yib!
ให้ของขวัญเหรอ ให้ เราควรซื้อของขวัญอะไรให้คุณสามีดี
Yips.
Bisak.
เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
Demosh.
เปลี่ยนชุด เป็นชุด นี้
Oblish Puimweeb.
แล้วก
Ah.
็
Arogabe.
ซื้อของขวัญเนาะ หาซื้อของขวัญ
Fenimoy.
Skiba Yamu.
ซื้อของขวัญ เราจะซื้ออะไรดีวะ <laughs> ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ ของเล่นพูดได้ให้เจ้าลามะคอนวาฟเฟอร์โคน ให้ลูกสาว ซื้อกล้องอันใหม่ให้สามีดีกว่า อุ๊ย หรือซื้อหนังสือ ไม่เอา ซื้อกล้องดีกว่า มันแพงดี
<laughs> Sorbin Nurks.
เรียบร้อย เปลี่ยนชุด
Sloofa Warmba.
ที่รัก เปลี่ยนชุดหน่อย
<laughs> Stern Zerpa New.
เปลี่ยนชุด แล้วเย็นนี้ชวนเพื่อนมากินข้าวดีไหม
Alphanes.
หรือว่าเอาแค่ในครอบครัว
Swepsuflo. Zilna Roy.
ในครอบครัวก็ดีนะ
Molobai. <laughs>
เนี่ยวันหยุดสำคัญโซโลมอนย
Arogabe.
Ah.
ังได้ไอ้นี่เลย
Fenimoy.
ยังได้เอ้า
Yibs Yibs.
ไปทำงานเหรอ
Funcilia Draz.
ไปก็ไป
<laughs> Ganira Cebu.
ให้ทุกคนไปทำงานซะเนาะ
Pay Wimbo. Fun Trip Neepso.
แล้วก็
Thepit Momf.
เดี๋ยวกลับมาค่อยฉลองก็ได้โอเค
Zapade.
ตอนนี้แม่บ้านของเรามาแล้วนะคะ ฉันทำความสะอาดแทบหมดแล้วแหละ เธอรู้บ้างไหมเนี่ย ไปทำงานค่ะ ฉันให้คุณไปทำงาน ไป ตอนนี้ชาบูกลับมาบ้านแล้วนะคะ น้องการเข้าห้องน้ำ
Oh,
หิว
Loda Cano.
สนุก พูดคุย ถามว่าดวงอาทิตย์รสชาติเป็นยังไง อ๋อ เพราะว่าน้องทราบว่าต้นไม้ต้องกินดวงอาทิตย์เนาะ น้องยังไม่มีร่มเลยดิ อะไรให้น้องหยิบร่มด้วย1ครันนะคะ ไม่เอาอันนี้ น้องกินบราวนี่เหรอ มีการบ้านไหมคะ น้องมีการบ้านดิ แล้วก็ทำการบ้านด้วย เข้าห้องน้ำ ตอนนี้บ่าย 3และ คุณพ่อกลับ1ทุ่ม คุณแม่งีบอยู่นะคะ เราก็ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันเนาะ ล้างมือด้วย โอ้โห ล้างถึงด้วยว่ะ สุดยอดไปเลยคุณโลก จากนั้นก็ลงไปกินบราวนี่นะคะ แล้วก็เล่นปั้นดินน้ำมัน ดูสิว่าน้องต้องการอะไรบ้าง ต้องการเปิดกล่องของขวัญ แล้วก็คุณทวดฤดูหนาว แล้วก็ส่งต่อจิตวิญญาณ มีเพื่อนหรือยัง ไปโรงเรียนไม่มีเพื่อนเลยเหรอสักคน รู้จักแต่พวกผู้ใหญ่เนาะ เล่นเสร็จยัง ความสนุก
Hmm.
เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เก่งจริงๆเลยนะคะ หยดน้ำแห่งแรงบันดาลใจนะคะ จากการปั้นดินน้ำมัน
Huh.
แล้วก็
Bado.
วันไปโรงเรียนที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะในที่สุดเรื่องต่างๆ
Huh. Ah.
ที่เข้าที่ก็เข้าที่เข้าทางจนได้ อย่าลืมให้ชาบูทำการบ้านก่อนที่จะความรู้จะกระจัดกระจายหายไป โอ้โห คือน้องมีวันที่ดีนะคะวันนี้ เยี่ยมเลย นั่งอ่านหนังสือทำการบ้านไปรอคุณพ่อกลับบ้านนะคะ ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาบู ก็ ล่มแบบเด็กๆเนาะ ล่มเป็ดแล้วกัน ทำการบ้านเสร็จแล้ว คุณพ่อก็ยังไม่กลับ อุ๊ย เดี๋ยวคุณพ่อกลับแล้วนี่หว่า คุณแม่เข้าห้องน้ำ เฮ้ย ไม่ใช่คุณแม่ คุณพ่อยังไม่กลับ คุณแม่ลงมา เก็บกวาดก่อน แล้วก็ เตรียมอาหาร อุ๊ย คุณลูก กินแล้วเก็บด้วย น่ารักจังเลย อันนี้คืออาหารค่ำของเรา ใส่ชุดนี้นี่มันน่ารักกันทั้งบ้านเลยนะคะ ถึงเมืองนี้จะไม่มีหิมะ เหมือนประเทศไทยนะคะ
Yoo-hoo!
คือเหมือนประเทศไทยที่ไม่มีหิมะ
Bambili!
ใครโทรมาอีก โซโลมอน กิ๊ก คุณโทรมาหรือเปล่า คุณรีบตัดสายทิ้งเนี่ยฮะ หมายความว่ายังไง อ่ะ ไม่เป็นไร อย่าให้ฉันจับได้นะ อู
Ooh, Sesta Bay.
้ มันอร่อยสุดยอดนะคะ ไก่งวงมื้อค่ำรสชาติพรีเมียม ปราศจากแลคโตสด้วย อ่ะ นั่งกินกัน
Ah, Upsida.
ลูกก็มานั่งกินด้วย โอ้ย น่ากินจังเลยค่ะ คุณแม่ขา อู้ ที่รัก มันรสชาติสุดยอดไปเลย
Ah, Wadiwa.
ผมชอบมากเลย เก็บเข้าที่
Oh, nom nom.
Oh, Kinawa.
แล้วก็
Woohoo!
เดี๋ยวแม่จะ ต้อง
Ha ha!
ให้ของขวัญกับคุณพ่อก่อน ให้กล้อง คุณพ่อ
Ooh, no.
เดี๋ยวคุณแม่เก็บไก่ก่อนนะคะ
Down,
Oh, me wushta.
whoa.
โอ้โห ที่รักกินเสร็จยังคะ กินเสร็จแล้วก็ ยังกินไม่เสร็จ ฉันมีอะไรจะให้นะคะ ฉันเป็นภรรยาที่ดีใช่ไหม
Yoyim Shuka.
Oh, <laughs>
ฉันให้คุณ อะไรอะครับ
Kofa.
โอ้
A baby.
คุณให้กล้องผมเหรอ
Shibes.
มันสุดยอดไปเลย แพงมากนะน่ะ
Yada boo!
<laughs> คุณเป็นภรรยาที่ดีที่สุดในโลก
Oh,
Smeeba!
Alki.
เลย ลูกสาว ลูกสาวอยู่ไหนคะ
Zara Arena.
มาคุยกับพืชนะคะ
Ooh.
ลูกสาวมานี่มา
Roy.
แม่มีอะไรจะให้ แม่ซื้อของเล่นพูดได้มาให้ลูกด้วยล่ะ มานี่แล้ว เราต้องเดินไปหาลูกนะคะ เดินไป เฮ้ย คุณทวดน่าจะต้องมาแล้วปะเนี่ย คุณทวดไม่มาหรอ ลูกสาว
Reef best.
แม่ซื้อมาให้ เอ้า
Yup. Oh, Vidish.
ให้หนูหรอ อุ้ย จริงป่ะแม่
What's up?
อุ้ย แม่ตุ๊กตาพูดได้เหรอคะ โอ้ มันน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ ไปเข้าบ้าน
Huh. Oh!
หนูไม่มีอะไรให้แม่เลยอะค่ะ ให้ของขวัญ <laughs> ให้ของกลับไป เดี๋ยวหนู รู้ละ นี่ไง อ้าว คุณพ่อ ขยำของลูกเละหมดเลย คุณพ่อเก็บกวาดเดี๋ยวนี้นะ แล้วคุณพ่อก็อย่าลืมซื้อของขวัญมาให้คุณแม่ด้วย ซื้อของขวัญ ซื้ออะไรให้คุณแม่ดี ซื้อเป็ด อุ้ย ผู้หญิงก็ต้องอะไรที่ของสวยๆงามๆเนาะ ซื้อทับทิม แล้วก็ <laughs> ยารักษาโรคนี่ต้องซื้อเก็บไว้เลยนะ โอเค แล้วก็มาให้ของขวัญกับคุณแม่ ที่รักผมซื้อทับทิมมาให้ ส่วนคุณลูก คุณลูกจะนอนแล้วเหรอ อย่าพึ่ง ลูกอย่าพึ่งนอน ลูกก็ต้องซื้อของขวัญเหมือนกันนะ ต้องรู้จักแบ่งปัน เด็กจะซื้ออะไรอ่ะ หนูงบน้อยนะคะ หนูซื้อทิวลิปกับดอกเดซี่ดีกว่า เนาะ ยังไม่นอนลูก
Uh-huh.
ผมซื้อของมาให้ อุ้ย ได้ยินเสียงไหม
Oh.
คุณทวดมาแล้ว
Venush.
คุณทวดแนะนำตัวอย่างเป็นมิตร ไปแนะนำตัวกับคุณทวดหน่อยเร็ว
Oh.
โอ้ย ขอบคุณนะคะ ฉันชอบทับทิมมากเลย ทับทิมมัน วีบวับวีบวับ ฉันจะเอาทับทิมไว้ในห้อง นี้อย่างนี้ ดีไหม คุณทวด ไม่เหมือนที่หนูคิดไว้เลยอะ
Sul
ขอของขวัญหน่อยนะคะ
Verona Snoshi,
คุณทวดคะ
Bose, Basie, Wombo,
คุณพ่อน่าจะง่วงมากนะ
Yanuvo, <laughs>
ให้คุณพ่อไปงีบซะหน่อย คุณทวด ห
Ho, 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 ha, ha, ha.
นูอยากได้ของขวัญน่ะ
Charkelmazo?
แล้วก็ให้ของขวัญเขาด้วย
Oh, Dolphins
ให้ดอกเด
Buddha.
Penny boy.
ซี่แทนที่จะให้คุณพ่อนะคะ
<laughs>
คุณทวดฤดูหนาวคะ
Flen Favantu.
ขอของขวัญหน่อย
Brabla, oh,
Taru.
ให้หนูจริงเหรอ
Karshi.
ขอบคุณนะคะ อู้
Lin up.
หัวใจ
Uh-huh.
รักเลย
<laughs>
I love it คุณทวด คุณทวด ต่อสู้ทำไม แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรก่อนนะคะ
Delva, Burba.
เราแนะนำตัวกับคุณทวดอย่างเป็นมิตรก่อน แล้วเราก็ คุณทวดคะ
So so. <laughs>
ขอของขวัญหน่อยได้ไหม
Sul Sul.
สู้ๆ สวัสดี ว่าไง
Oh.
ขอของขวัญหน่อย
Gazzy.
Oh, Flowball.
นะคะ คุณทวด
Adish. Oh, Queba Garnoosh.
หนู เป็นเด็กไม่ดีเลยนะ
Marik Poshima?
Obatessa.
ขอแล้วขออีก
Oh, Tinkwell.
งั้นฉันเป็นแม่ ฉันขอได้ใช่ไหม
Whoa.
ถ้าคุณสวยขนาดนี้ ผมก็ยินดีให้
Prezu Favu.
เอาไปเลยครับ
Ebrif.
Oh.
โอ้ ขอบคุณนะคะ
Russia.
Seneke.
เรียบร้อยเราทำครบแล้วนะคะส่วนลูกเรา
<laughs> Ooh, Laba.
Cricky.
ต้องทำอะไรอะ
Chiffa Kalu Yal Mazura.
โอ้ว้าว คุณทวดฤดูหนาวได้
Oh,
Wisub.
Yekla.
มอบของขวัญชิ้น
<laughs>
Azunia.
ใหม่ให้จิ๋วจี๊ดแล้วนะคะ The
Rawis Fetishe Kwasa.
Slap Lip 1อันคืออะไร Slap Lip
Smishy Lafana.
คืออะไรอ่ะ
Flanibi.
ให้ของขวัญกับคุณแม่หน่อย ให้ดอกทิวลิปคุณแม
Dota Vepi.
่
Ho, ho, ho!
The Bishi Penoisa
Ha, ha, ha!
แล้วจากนั้นก็
Moikaform, huh?
Ooh.
จากนั้นก็ไปนอนเนาะ
Burbell. Oh,
ไม่หยิบไม่หยิบ
Fayab.
โอ้ ครบแล้วเหรอ
Huh. Clodazor Dorna.
บอกเล่าเรื่องความตื่นเต้นนะคะ
Ah.
เกี่ยวกับเทศกาลฤดูหนาว
Uma Zoma. Jongi? Kwama. Didma.
แล้วก็ไปนอน นอนหลับ ส่วนคุณพ่อเทศกาลยังไม่จบนะคะ คุณพ่อมาทำความ
Rawis Fetishe Kwasa.
แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรหน่อย คุณแม่ไป ไหนอะ
Ho, ho, ho! Ha, ha, ha!
คุณพ่อใส่ชุดนี้เลยเนาะ อวบ <laughs> คุณพ่อแบบอวบมาก เขาเรียกว่าแน่นตับ แน่นตับเลย อ้าว
Ha Sul Sul.
สวัสดีครับ คุณเป็นคุณทวดสินะ
Tomba Fwash.
Ah.
โจนาโธน
Ah.
โจนาโธน ขอ
Quep.
ของขวัญหน่อย
Chibs. Noba Osbook.
โจนาโธน
Quexi Fazunia.
ถึงผมจะโต แล้วผมก็อยากได้ของขวัญน่ะ
Nepi Yeka Chibs. Genzel
ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้ของขวัญ
Delish Breshna. Quema Barumas.
Weeza Naro.
อยากได้ของขวัญจัง
Oh, Sarpava.
Oh,
เลย
Uh-huh.
Gosha.
นี่ก็5 ทุ่มแล้วนะคะ 5 ทุ่มครึ่งแล้วด้วย จะเที่ยงคืนแล้ว จะหมดเทศกาลแล้ว
Flen Favantu.
Fayab?
เอาไปเลย
Oh, Fadish.
กล้าขอก็กล้าให้โอ้
Yabs.
Lin up.
ขอบคุณนะครับ ผมทำเทศกาลลุล่วงแล้ว
<laughs> Benerv.
อู้ใครมาเดินอยู่เนี่ย ใส่ชุดอย่างนี้เดินเลยเหรอ ลมก็ไม่กลางเว้ย ขาตั้งวาดภาพ
Tebow.
EASL 1 อัน
Ganir.
Umfra.
โอเค
Ruba. Tinoba Zawang.
ผมต้องการความสนุกมากเลยค่ะ ฉะนั้นผมจะไปวูฮู้กับภรรยาผมซะหน่อย
Alfton, Illinois.
คุณทวดกลับบ้านไปได้เลยนะครับ ก็ได้เวลาที่ต้องปิดคลิปแล้วนะคะ
Oh.
ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับจิวจี๊ดด้วยนะคะ
Yumba.
แล้วพบกันใหม่ใน
Nizo!
EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Fwingle zibs, fwingle zibs, fwingle bazulorn. Ubet funny zorpy fwibs, a newbie fooza day. Fwingle zibs, fwingle zibs, fwingle bazulorn. Ubet funny zorpy fwibs, a newbie.